ก็ขอทักทายกับทุกๆท่านสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร และอีกหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับฟัง กันใหม่ๆกับช่องของเราในวันนี้ ช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้ชาวราศีมังกร ก็ถือว่าดวงชะตาฟ้าเปิดให้ท่านนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆรับโชครับลาภชาวราศีมังกร ถ้าหากว่าบางท่านที่เคยอยู่ร่วมกันมาหลายปีแล้วแต่ยังไม่มีบุตรหรือยังไม่มีธิดาท่านใดที่เคยไปขอหรือว่าไปบนบานศาลกล่าวมาในช่วงก่อนนั้นก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จ ช่วงนี้ถ้าหากว่าชาวราศีมังกรท่านใด อยากจะได้มีบุตรอีกครั้งหรืออาจจะได้มีธิดาอีกครั้งในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านลองไปขออีกสักครั้งจะเป็นโอกาสดีสำหรับท่านเพราะว่าดวงชะตาฟ้าเปิดให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ได้มีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้สำหรับท่าน ที่จะไปขอในช่วงนี้บางท่านถามว่าจะไปขอที่ไหนอยากจะได้บุตรได้ธิดาให้ท่านไปขอตามที่เรียกว่าเป็นเจดีย์เก่าๆหรือจะเป็นศาลเจ้าที่ต่างๆ ให้ท่านจุดธูป16ดอกเทียน1แท่ง ดอกไม้สด1กำและบูชาอธิษฐานกลางแจ้ง ท่านก็จะได้สิ่งที่ท่านต้องการในไม่ช้านี้บางท่านอยากจะขายที่ขายทางหรือบางท่านก็อยากจะขายโน่นขายนี่ท่านยังขายไม่ได้ก็ให้ท่านไปบนบานศาลกล่าวได้ในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกไว้ชาวราศี มังกรในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของการงานของตัวท่านนั้นบางท่านก็ไม่มั่นคง หรือไม่ราบรื่นจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอในช่วงนี้ให้ท่านหันไปบนบานศาลกล่าวและให้ท่านทำบุญทำทานตักบาตรยามเช้าหรือมิฉะนั้นก่อนจะนอนนั้นให้ท่านสวดมนต์สวดพรขอพรก่อนนอนวันละ1ครั้งก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่านนั้นดีขึ้นถ้าหากว่าท่านใดมีโอกาสให้ท่านปิดทองพระ ทำบุญเกี่ยวกับการทอดผ้าป่าสามัคคีหรือทำบุญกับมูลนิธิเด็กกำพร้า ถ้าได้ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างหอระฆังหรือทำบุญเกี่ยวกับโลงศพอันนี้อนาคตของท่านต่อไปก็จะดีจะราบรื่น จะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากจะทำอะไรก็จะมีการเจริญรุ่งเรืองชาวราศี มังกรสำหรับท่านที่อายุมาก70ขึ้นไปแล้วท่านก็จะมีลูกมีหลานคอยมาดูแลตัวท่านอยู่เสมอก็ถือว่าท่านหมดห่วงหมดใยคนทุกคนนั้นก็เอาตัวรอดกันหมดแล้วสำหรับลูกหลานของท่าน ชาวราศีมังกรถ้าหากว่าท่านใดทำงานเกี่ยวกับการขับรถหรือใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านอย่าประมาทมิฉะนั้น จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ถ้าหากว่าท่านใด มีสัตว์เลี้ยงก็ให้ท่านระวังไว้อาจจะไปรบกวนกับบ้านใกล้ๆเรือนเคียง บางครั้งจะทำให้ท่านนั้นมีปากมีเถียงกันได้เพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังความคิดเห็นนั้นอาจจะไม่ตรงกัน สิ่งไหนจะทำให้ตัวท่านนั้น มีปากมีเถียงกันได้การเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีรายรับมากก็จริงแต่ท่านก็มีรายจ่ายอยู่มากบางท่านนั้นก็ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านค่ารถค่ากินค่าของในครัวเรือนอยู่อย่างมากในช่วงนี้ก็ถือว่าการใช้จ่ายของท่านนั้นก็มีพอประมาณ พอเข้าถึงเดือนพฤศจิกายนติดต่อกับเดือนธันวาคมนั้นในด้านการงานจะดีถ้าหากว่าท่านใดยังว่างงานหรือตกงานอยู่ในช่วงนั้นก็จะมีคนนำพาให้ท่านได้ทำงานในช่วงนี้ก็จะเป็นงานที่ท่านชอบและจะเป็นงานที่ดีมีรายได้ที่พึงพอใจสำหรับท่าน ท่านใดที่หากว่าหางานอยู่ในช่วงนี้ก็จะได้งานที่ดีมีความสุขอีกต่างหากจะเป็นงานดีไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือจะเป็นงานเบาท่านก็ทำได้ทั้งนั้นท่านจะมีความสนุกสนานและจะมีคนคอยสนับสนุนรวมถึงทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยให้การให้กำลังใจท่านถือว่าในเรื่องของการงานนั้นจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีมังกรภายในช่วงของเดือนธันวานี้นั้นดวงดาวต่างๆก็มีการโคจรอยู่ในช่วงนี้จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน งานเล็กๆก็จะได้เป็นงานใหญ่ก็ขอให้ท่านนั้นอดทนทำไปในช่วงนี้จะมีความดีความชอบจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนท่านอีกต่างหากในเรื่องของการงานก็ถือว่าชาวราศีมังกรในช่วงของเดือน ธันวานั้นก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดจะมีดาวพระเกตนั้นเข้าสู่ในราศีตุลภายในช่วงของวันที่ 4 ของเดือนธันวาคมนี้จะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการค้าขายการก่อสร้างหรือว่าการรับเหมาต่างๆ ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรอย่างเห็นได้ชัด การประกอบกิจการต่างๆนั้นจะมีคนคอย ช่วยเหลือและให้กำลังใจท่านอยู่ตลอดเวลา ท่านขาดในเรื่องของการเงินการทองท่านก็เอ่ยปากขอร้องกับคนรอบข้างได้ในช่วงนี้จะไม่มีใครรังเกียจท่านจะมีคนหยิบยื่นและให้กำลังใจให้การสนับสนุนท่าน ให้การช่วยเหลือท่านอีกต่างหากก็ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีพอมาถึงในช่วงของวันที่ 5 ของเดือนธันวาคมนี้ก็จะมีดาวพระศุกร์อีกเช่นเดียวกันเข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้ก็ถือว่าดีดาวพระศุกร์เข้ามาอยู่ในราศีมังกรนั่นก็คือราศีของเราเราจะมีความสำเร็จอย่างสูง จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายการเงินการทองจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอจะมีการเงินนั้นหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน หลายช่องทางเรียกว่าการเงินการงานนั้นท่านไม่เดือดร้อนในช่วงของวันที่ 5 เดือนธันวาคมที่ดาวพระศุกร์เข้ามาอยู่ในราศีของเรานั่นก็คือราศีมังกรชาวราศีมังกรจึงได้พบกับสิ่งดีๆทั้งนั้นในเรื่องโชคลาภก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้แต่ก็ให้ท่านขยันทำงานไว้อย่ามัวรอแต่โชคแต่ลาภจะไม่ดีถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่ไม่ขาดสายการกินการอยู่ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ไม่บกพร่องอะไรชีวิตของท่านจะราบรื่นและจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เสมอ การดำรงชีวิตและสิ่งรอบตัวของท่านนั้นก็จะดีคนที่เคยมีเรื่องมีราวหรือว่าเคยทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องเก่าๆเมื่อก่อนนี้ก็จะจางหายไปเขาอาจจะแพ้ภัยในตัวเขาเองเขาอาจจะหลบลี้หรือว่าไม่กล้าเผชิญหน้ากับเราเราก็ต่างคนต่างอยู่ก็ถือว่าเป็นการดีบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆก็ให้ท่านเอาหูไปนาเอาตาไปไล่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาดีเองเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนธันวานั้นดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีให้ท่านรีบไฟฟ้าไว้จะทำอะไรจะมีผลดีการค้าขายการลงทุนอะไร ก็ถือว่าดีในช่วงนี้ถ้าหากว่ามีคนมาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนก็ถือว่าดีให้ท่านรีบรับปากรับคำได้เลยในช่วงต่อไปนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเงินทุกบาททุกสตางค์จะมีการทยอยเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่16จะมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีธนูอันนี้ชาวราศีมังกรก็ต้องระวังบ้างบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวที่เช่นเราจะไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเจ็บหรือว่าเป็นไข้เกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันอันนี้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของวันที่16ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนูชาวมังกรนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานารวมถึงในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีงานสะดุดเกิดขึ้นทำอะไรจะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ในช่วงนี้บางทีเรามีลูกน้องลูกน้องก็อาจจะมาบ้างไม่มาบ้างหรือมาสายงอแงไม่อยากจะมาทำงานอันนี้ท่านระวังเขาไว้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ารับผิดชอบเคยรับงานอะไรไว้เคยส่งงานอะไรไว้ทันแต่ในช่วงนี้อาจจะสะดุดอาจจะไม่ทันเพราะฉะนั้นให้ท่านดูแลลูกน้องของท่านให้ดีหรืออย่าไปไว้ใจลูกน้องมากนักบางคนนั้นก็ไม่ค่อยจริงจังอะไรกับเราทำงานอยู่กับเราแต่เขาไม่ค่อยคิดซื่อตรงเพราะฉะนั้นให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองในเรื่องของสิ่งที่ท่านต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องทรัพย์สินเงินทองอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการหล่นหายหรืออาจจะมีคนมาหยิบยืมเอาไปโดยที่เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจเอาไปแล้วก็ไม่กลับคืนมาให้ตัวเราเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะต้องระวังพอมาถึงในช่วงของวันที่30 ธันวาคมนั้นดาวพระศุกร์อีกหนึ่งดวงจะเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงนี้ก็จะทำให้ชาวราศีมังกรลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จต่างๆนานาท่านเคยตกอับอาภัพอะไรอยู่ในช่วงนั้นท่านก็จะลืมตาได้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับตัวของท่านชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะเอ่ยปากอะไรกับใคร ในเรื่องของการเซ็นสัญญาหรือว่าจะทำการซื้อขายอะไร ท่านก็จะทำได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมาแรงในช่วงของปลายเดือนธันวาคมในช่วงของวันที่ 30 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุม จึงทำให้ชาวราศีมังกรมีความสดใสทำอะไรก็จะดีคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจตามใจดีทำอะไรก็ให้การปรึกษาหารือ จะทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยออกความคิดเห็นเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี